ปู่ฉันเอง แต่ตายไปแล้ว เวลานี้ในเผ่าเขมรลาแงมีแต่ฉันเท่านั้นที่ถืออำนาจสูงสุด ฉันจันทราคือนายของทุกคนที่นี่ และต่อไปจะเป็นนายของพวกท่านทั้งสามคนด้วย อ้าว หมวดนมร้อยโทสมปองเอ่ยอย่างผิดหวัง หลอนหันมาทางหัวหน้าคนที่พาพวกไปจับกุมเหินกับคณะมา หมอนั่นมีชื่อเพราะผิงว่ามณีเลือง ถามเขาให้แน่ว่าหลงป่ามาหรือมีเจตนาอะไร จะอยู่ต่อไปไหม หรือจะกลับออกไปก็ได้ แต่ถ้าอยู่ต้องทำงานให้เรา เหินรีบสืบเท้าเข้าไปหา หัวหน้าจันทรา เราเข้ามาในบริเวณนี้แล้วเราจึงทราบว่า ชาวเขมรลาแงเป็นศัตรูอย่างสำคัญกับคนบนภูกะโหลก ไม่ใช่หรือ ใช่ ถามทำไม ท่านชื่ออะไรนะ เหิน ผมชื่อเหิน สองคนนี้ชื่อปทุมและสมปอง เอาละ ถ้าหากคนบนเขาเป็นอริกับพวกของท่านจริง เราก็มีเรื่องจะต้องจัดการกับคนบนนั้นเช่นกัน เรามาร่วมมือกันไม่ดีกว่าหรือ ขนตางอนฉอยกระพริบไปมาอย่างฉายความคิด แล้วก็พูดว่า เราไม่อยากสู้กับพวกผีบ้า บนนั้นเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์และพูดหลายหลากหลายชนิด หากมันไม่มารบกวนเราเราก็คิดไว้แล้วว่าจะไม่ขึ้นไปยุ่งกับพวกมัน แต่ถ้าพวกนั้นเล่นงานเผ่าของคุณเล่า เราก็สู้ เหินเหลียวไปทางหลัง ชี้ให้หล่อนดูอาวุธโบราณที่บริวารของหล่อนถือกันอยู่ สู้ด้วยดาบและธนูอย่างนี้หรือ และกระหลอดเป่านั่น มันเป็นของมนุษย์ของคนสมัยเมื่อห้าสิบปีมาแล้วมากกว่าหัวหน้าจันทรา หล่อนพยักหน้า แล้วก็พูดตัดบทบ้า เอาละเอาละ มันจะเป็นอาวุธเมื่อล้านปีที่ผ่านมาแล้วก็ช่างมัน ท่านจำไม่ได้หรือว่าคนของท่านคนหนึ่งตายคาที่อยู่บนทุ่งหญ้าโน้นก็เพราะอาวุธเก่าแก่นี่เอง รู้หรือไม่ว่าลูกดอกอาบอย่างน่องพิษหลายกาดของเราเพียงดอกเดียว ห้าวินาทีเท่านั้นประสาททุกส่วนของคนที่โดนมันเข้าจะไม่มีโอกาสได้ทำงานอีกต่อไป มณีเลืองเดินเข้ามาจับแขนเขา แล้วก็พูดว่า เอาละ บอกมาว่าจะอยู่ที่นี่ทำงานแลกอาหารกับเราหรือไม่ หรือจะให้เราส่งตัวกลับออกไป บอกมา เราขออยู่ที่นี่ บอกเสียก่อนว่าเราจะต้องกำจัดศัตรูบนเขาลูกนั้นให้ได้ เจ้าหญิงปทุมวดีสอดขึ้น หัวหน้าสาวสวยของชาวป่าเผ่าประหลาด ก้าวเท้าเดินออกจากบริเวณที่หล่อนยืนอยู่ เอาละ ออกไปที่ลานด้านนอกกัน ถ้าพวกท่านยังเต็มใจที่จะทำงานกับเรา เราก็ยินดี ที่นี่จะมีอาหารและน้ำไว้ให้อย่างเพียงพอ หิวเมื่อไหร่ก็ไปกินได้ที่โรงเหลียงด้านหลังหมู่บ้านนั่น ทุกคนที่นี่กินอาหารร่วมกัน มณีเรือง ออกไปดูข้างนอกกันสิ ถึงเวลาให้อาหารงูแล้วนี่ บางทีเราอาจจะทดสอบคนงานใหม่ของเราก็ได้ ว่าเทพยเจ้าแห่งงูใหญ่ยินดีต้อนรับเขาหรือไม่ ประโยคสุดท้ายสร้างความพิศวงงงงวยให้กับคนทั้งสาม ผู้หลงหลุดมาต่างก็มองหน้ากันและกันอย่างงงๆอะไรคือเทพยเจ้างูใหญ่ และอะไรคือการทดสอบ เดี๋ยวก็คงจะได้ประจักษ์กับสายตากันในไม่ช้านี้ คนทั้งหมดเดินออกมาจากบริเวณอันเป็นที่พักของหัวหน้าเผ่าจันทรา สายตาของเหินที่มองทางเบื้องหลัง นักรบไทยอดชมเชยไม่ได้ว่าหล่อนมีลักษณะของหญิงงามทุกกระเบียดนิ้ว ถึงรูปร่างจะค่อนไปทางสูงใหญ่กว่าผู้หญิงเขมรปกติไปหน่อย แต่แขนขาและรูปทรงของหล่อนเพรียวกลมกลึง ทรวงอกผึ่งผาย และตะโพกกลมกลึงเป็นเครื่องส่งให้หล่อนต้องตาชายอย่างประหลาด แต่ผู้ชายที่นี่หน้าไหนจะกล้า แม้แต่จะสบตากับหล่อนพวกเขาก็ทำไม่ได้ เวลาเจรจาด้วยต้องก้มหน้ามองดูดิน ช่างไม่ถึงระบบศักดินาโบล่ำโบราณกันเสียบ้างเลย เจ้าหญิงปทุมวดีสะกิดเหินขณะเดินตามกลุ่มชาวป่าทั้งหมดออกมา สวยไหม หล่อนถามเป็นภาษาอังกฤษเบาๆใคร หัวหน้าจันทราคนนี้น่ะหรือ ก็จะมีใครซะอีกล่ะ ก็สวยดี แต่ทว่าเทียบกับคุณไม่ได้หรอกโลตัส มันเหมือนพระจันทร์กับดาว บอกก่อนใครเป็นพระจันทร์ใครเป็นดาว ก็คุณนะสิพระจันทร์ แม่นั่นเป็นได้แค่ดวงดาว ตาดำขลับวาววามอย่างพอใจในคำตอบ แต่ก็อดเอ่ยออกมาไม่ได้ตามวิสัยของหญิง แต่ฉันเห็นดูตาคุณเห็นยกย่องเหลือเกินนี่ ขอโทษนายทหารเหิน ฉันเห็นคุณจ้องหล่อนตั้งแต่นาทีแรกที่พบหน้ากันจนเดี๋ยวนี้ และจะมองเพียงเห็นส่วนหลังคุณก็ยังจ้องไม่วางตา เหินหัวเราะเบาๆเอี้ยวตัวมาตบบ่าราชนิกูลสาว แล้วก็เอ่ยขึ้นว่า อย่าไปคิดอะไรมากเลย ผู้หญิงในหัวใจของเหินมะลิวัลย์มีคนเดียวชื่อปทุมวดี และที่แกล้งทำเป็นสนใจในหัวหน้าเผ่าคนนี้ก็เพื่อความอยู่รอดและงานของพวกเราเอง เข้าใจไหมจ๊ะโลตัสจ๋า ขอให้มันจริงอย่างว่าเถอะ งานของคุณถ้ามันเกี่ยวพันกับผู้หญิงแล้วก็ ดูมันจะเกินเลยเถิดไปเสมอ ทั้งหมดมาถึงลานดิน และณบริเวณนั้น ทุกชีวิตก็ได้มองเห็นภาพอันตื่นใจ ชายชาวป่าเชื้อเขมรลาแงคนหนึ่งเดินมาด้วยขลุ่ยไม้ไผ่ขนาดใหญ่ มันเป็นขลุ่ยอันโตที่สุดเท่าที่เหินเคยเห็นมา ขัดมันและทาน้ำมันเงาบางชนิดจนเป็นมันเลื่อมเป็นประกายเมื่อต้องแสงแดด เขานุ่งผ้าหยักหลังสีแดงเพียงผืนเดียว เดินช้าๆมานั่งบนตอไม้ข้างลาน แล้วยกขลุ่ยใหญ่โตขึ้นบรรเลงโหยหวน เสียงของมันดังก้องไปในความเงียบ เป็นเสียงชอบกลที่ทั้งเหิน สมปองและเจ้าหญิงปทุมวดีถึงกับขนลุก เมื่อได้ฟังสำเนียงของมัน เจ้าหญิงปทุมวดีเกาะแขนเหิน แล้วเอ่ยออกมาด้วยเสียงสั่นๆอย่างสะกดความตื่นเต้นไหวไม่อยู่ นั่น มันมากันแล้วเหิน เห็นไหม ร้อยเอกหนุ่มจากกองทัพบกไทย หันไปตามมือที่หล่อนชี้ ทั้งๆที่พยายามทำใจคอให้เป็นปกติ แต่ก็พลอยตื่นเต้นไปด้วยไม่ได้ จากทุกทิศทุกทาง งูใหญ่น้อยกำลังเลื้อยเข้ามาอย่างช้าๆเลื้อยเข้ามาเป็นจุดเดียวกันคือลานอันกว้างขวางเบื้องหน้านั้น มันมาตามเสียงขลุ่ยอย่างนั้นหรือ มันเป็นไปได้ยังไงกันนี่ ที่นี่เมืองเขมร ไม่ใช่อินเดีย แต่ทำไมมันถึงได้แห่กันเข้ามามากมายถึงปานนี้ และมันมาชุมนุมกันที่นี่เพื่ออะไร งูสารพัดงูมีทั้งมีพิษและไม่มีพิษ งูเหลือม งูเห่างูแสงอาทิตย์ งูกินปลา และแม้แต่งูขว้างขอนก็โยนตัวเองฉับๆเข้ามา เวลามาฉกหัวแผ่พังพาน ทั้งลานเต็มไปด้วยเสียงขู่ฟ่อฟ่อของอสรพิษหลาย เกล็ดของมันแต่ละตัวต้องแสงตะวันเป็นเงาเลื่อมปราบ ผู้ชายชาวป่าร่างยักษ์อีกสามสี่คน ช่วยกันยกภาชนะอย่างหนึ่งออกมา มันเป็นเหมือนชามอ่างยักษ์ขนาดใหญ่ แต่ทว่าขุดมาจากลำต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง เมื่อวางลงเรียบร้อยแถวเรียงหนึ่งของกลุ่มเขมรลาแงที่เป็นผู้หญิงรุ่นล้วนก็เดินออกมา แต่ละนาง บนบา แบกหม้อใบเล็กๆซึ่งทุกคนมากับเหินยังฉงนใจอยู่ว่ามันคืออะไร แต่พอของเหลวในหม้อเหล่านั้นถูกเทลงไปในรางไม้ สมปองก็อุทานออกมาก่อน นม นี่พวกนั้นกำลังจะเลี้ยงงูทั้งป่าด้วยนม นมสีขาวสะอาด ไหลสู่รางไม้อันนั้นหม้อแล้วหม้อเล่า จนมันเอ่อขึ้นมาเกือบถึงขอบ ขบวนผู้หญิงส่งนมชุดนั้นจึงได้หายไป แต่แปลก งูน้อยใหญ่ที่มาแออัดกันอยู่ ไม่มีตัวไหนแสดงว่าจะเลื้อยเข้ามากินนมนั้น เหินเหลียวมา ตั้งใจจะถามมณีเรืองว่าทำไมถึงไม่เข้าไปกินกัน แต่เสียงอู้เหมือนลมพัดต้องยอดไม้ในป่า ทำให้ทั้งสามหันขวับไปทางที่มาของเสียง ทั้งทั้งที่ลมสงบ แต่น่าแปลกใจว่า เหตุใดจึงเกิดเสียงประหลาดนั้นดังก้องขึ้นมา และยิ่งน่าแปลกใจหนักยิ่งขึ้นเมื่อทุกคนที่อยู่บนลานดินนั้นหูเข่าลงนั่งราบกับผืน แม้แต่จันทราหัวหน้าเผ่าเอง เหลือเพียงร่างตะงานของเหินมลิวัน สมปองและเจ้าหญิงปทุมบดีเท่านั้นที่ยืนเดเย็นอยู่ นั่งลงคนแปลกหน้า มณีเลืองส่งเสียงร้องพลางฉุดขากางเกงเหินเต็มแรง เจ้าพ่องูใหญ่กำลังมา เดี๋ยวจะพาให้เดือดร้อนกันหมด เหิน ขูเข่าลงนั่งอย่างงงๆพร้อมด้วยเพื่อนร่วมตายทั้งสองคน สายตาจ้องไปที่เสียงซึ่งดังลั่นใกล้เข้ามาทุกที และแล้วสิ่งที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อนว่าเขาจะได้พบเห็น ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้า จากชายป่า งูยักษ์ตัวหนึ่งเลื้อยออกมาอย่างช้าๆ แต่เต็มไปด้วยความสง่างาม ขนาดของมันนั้นเหินไม่เคยเห็นงูตัวไหนใหญ่โตเท่ามันเลย เขาเคยเห็นสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้มาแล้วมากมายหลายร้อยชนิด ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะเห็นงูที่มีลำตัวมหึมาขนาดนี้ ลำตัวของมันเกือบเท่าเสาโทรเลขขนาดเคืองๆและความยาวนั้น เมื่อหัวของมันมาถึงชานนมนั้นแล้ว ปลายหางของมันยังไม่หลุดพ้นจากชายป่าเสียด้วยซ้ำ คุณพระช่วย งูอะไรถึงได้ใหญ่โตอย่างนี้ เจ้าหญิงปฐมบดีอุทานออกมาเบาๆด้วยความตระหนกตกใจ เหลือยมาถึงลางนม พญางูยักษ์ชูหัวมหึมาของมันสายไปมา ดวงตาดีเล็กแดงกำราวกระหยิบทับทิมสีแดงเข้ามายัดไว้ในเบ้าตาอันเลียวยาวนั้น ลิ้นซึ่งแยกออกมาเป็นสองแฉกพุ่งแผลบๆออกมาอย่างน่ากลัว และโดยไม่สนใจใคร มันจุ่มหัวลงในรางนมแล้วกินอย่างกระหาย ไม่ถึงอึดใจใหญ่ๆมันก็หยุด เหลือยช้าๆวนออกมาทางด้านที่จันทราและเหินกับคณะนั่งอยู่ เหินจ้องมันไม่กระพริบ ลำตัวที่ออกสีน้ำเงินอ่อนปนเหลืองแถบทองกลุ่มด้วยเกล็ดหนา ต้องแสงแดดขาวเป็นประกายวับ เขานึกตามวิสัยของทหารที่ผ่านการรบพุ่งอย่างโชคโชนว่า เขาจะจัดการมันด้วยอาวุธชนิดใดได้ มันเลื้อยช้าๆใกล้เข้ามา เสียงของจันทราเอ่ยขึ้นกับเขาดังห้วนๆเหิน ท่านลุกขึ้น แล้วเดินออกไปขวางทางพญางูไหวเดี๋ยวนี้ นักรบหนุ่ม หันขวับมาทางหล่อน ทำไม ทำไมต้องให้ผมทำแบบนั้น มันเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าท่านจะเป็นมิตรกับคนของเราหรือไม่ หากท่านมาหลายพญางูจะจัดการกับท่านเอง หรือถ้าท่านกลัวไม่กล้าก็เท่ากับว่าเจตนาของท่านที่จะเข้ามาสู่หมู่บ้านของเราไม่ใช่เจตนาดี เลือกเอา จะให้คนหรืองูจัดการ ถ้าท่านหวังหลายต่อเรา เหินอึกอัก เขาคาดไม่ถึงว่าจะมีการทดสอบความบริสุทธิ์กันด้วยวิธีการอย่างนี้ แน่นอนเหลือเกินเขาเข้ามาในหมู่บ้านเขมรลาแง่ด้วยใจบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม มิได้เคยมีความคิดที่จะมุ่งหลายต่อชนเผ่านี้เลยแม้แต่น้อย แต่การพิสูจน์ความจริงข้อนี้โดยออกไปยืนขวางหน้าพญางูยักษ์ที่ขนาดของมันมหึมาราวกับเสาโทรเลขเช่นนี้ไม่ใช่ความคิดที่เขายินดีจะปฏิบัติตามเลย ใครจะกล้ารับประกันได้ว่าเจ้างูยักษ์ตัวนี้ไม่ฉกเขาโครมเข้าเมื่อไปขวางทางมัน มาไม่มีไม่มีไม่มีทางอื่นจะให้ผมพิสูจน์ตัวเองอีกแล้วหรือ ไม่มี นอกจากว่าท่านแฝงเจตนาไม่บริสุทธิ์ในการมาที่นี่จึงไม่กล้าออกไป เลือกเอาเร็ว พญางูใหญ่ใกล้เข้ามาแล้ว อย่าช้าเดี๋ยวท่านก็จะกลับเข้าป่าไปเหมือนเดิม เหินตัดสินใจ เขาคิดเอาว่า ยังไงเสีย งูใหญ่ตัวนี้จะต้องไม่ทำหลายเขา เพราะจากการที่มันเลื้อยเข้ามาในกลุ่มคนมากมายอย่างแช่มช้า ก็เป็นการพิสูจน์ความจริงเหล่านี้อยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งเจตนาของเหินก็เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ หากมันจะมียานหลูได้ด้วยอะไรก็ตามที เจ้างูตัวนี้ก็คงจะไม่แตะต้องร่างกายของเขาแน่ๆหยัดกายลุกขึ้นยืน เจ้าหญิงปทุมวดีร้องห้ามออกมา เหินอย่านะ ไว้ใจมันได้หรือ แต่ช้าไปเสียแล้ว นักรบหนุ่มจากเมืองไทยสืบเท้าก้าวออกไปอย่างอาจหาญ เขาก้าวเข้าไปขวางหน้างูยักษ์ตัวนั้น มันเลื้อยมาหยุดกึก ชูลำตัวท่อนบนขึ้น ตาแดงกำลุกเป็นประกาย ขณะมันชูตัวขึ้นพังพานแผ่กว้างบดบังแสงตะวันราวกับปิดด้วยกระด้งฝัดข้าวขนาดใหญ่ เหินต้องแหงนหน้าขึ้นไปมองดูมัน เจ้างูยักษ์ลอยท่อนหัวอยู่เหนือผืนดินกว่าสามเมตร ลิ้นยาวฉกแผลบๆออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว เหินเย็นบ้าไปทั่วกระดูกสันหลัง เพราะหากมันทิ้งลำตัวฉกโครมลงมา ร่างกายของเขาก็เหมือนกับว่าจะแหลกเละไปเพราะแรงทุบ อย่าว่าแต่มันจะอ้าปากกัดเขาเลย เวลาผ่านไป ทุกคนแทบไม่หายใจ ขณะยืนมองดูเหตุการณ์อันตื่นเต้นที่เกิดขึ้นกลางลานระหว่างคนกับงูประจันหน้ากันอยู่ เสียงอ่อนหวานของจันทราดังสอดขึ้นมาในความเงียบงันนั้น ข้าแต่พญางู ชายผู้นี้พร้อมบริวารของเขาเดินทางล่วงล้ำเข้ามาในถิ่นที่อยู่ของเรา เขายังไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆแก่เผ่าเขมรลาแง แต่เราก็ไม่แน่ใจว่า ในวาระต่อไป เขาจะมีพิษมีภัยอย่างไรอีกหรือไม่ ข้าแต่ท่านพญางู ขอได้โปรดบอกเราด้วยว่า เราจะไว้ใจเขาได้เพียงแค่ไหน และหากไว้ใจไม่ได้ ขอได้โปรดกระทำตามกรรมวิธีของท่านเหมือนทุกครั้งเถิด มีเสียงดังฮิตใหญ่ออกจากรูจมูกของงูยักษ์ เหินหลอนเผาไปทางหน้าเมื่อไอหลอนนั้นพุ่งลงมากระทบเต็มแรงอย่างตื่นใจ งูใหญ่ทอดลำตัวลงกับดิน แล้วเหลือยผ่านเหินไปอย่างเชื่องช้า จนในที่สุดก็ลับตาไป ท่ามกลางความโล่งอกของทุกๆคน กลุ่มชาวป่าทั้งหมดลุกขึ้นยืน มณีเลืองเดินเข้ามาโอบกอดเหิน ท่าทีของเขาเปลี่ยนไปทันที พญางูวินิจฉัยแล้ว ท่านคือสหายของข้า และสหายของเราชาวป่าเผ่าเขมรลาแง เสียงเพราะพลิงของจันทราดังขึ้น ขณะหล่อนเดินยิ้มเข้ามาหาเหินมะลิวัลย์ อาการไม่เป็นมิตรของหล่อนหมดสิ้นไป รอยยิ้มฉาบอยู่บนใบหน้า หล่อนหันมาทางสมปองและเจ้าหญิงปฐมบดี นับต่อจากนี้ ท่านเหมือนญาติในเรือนของพวกเราทุกคน เข้าไปกินอาหารเช้ากันเถอะ จบตอนที่ แปด แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ